สวัสดีครับคุณผู้ชม เรากลับมาพบกันเลยนะครับ วันนี้มาอยู่เกม Amanda the Adventurer ฮะ ใช่นะฮะ นี่คือเกม Amanda ที่ผมเห็นตั้งแต่ปีที่แล้วฮะ แต่ผมไม่ได้เล่นนะฮะ ผมไม่รู้ว่าผมจะไม่ต้องเล่นไหม เพราะว่าเกมนี้รู้สึกว่าคนจะเล่นเยอะมาก ใช่ฮะ มีฐานแฟนคลับเยอะมาก แต่ว่าส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าผมว่าควรปล่อยให้เกมนี้ไปอยู่ช่องอื่นดีกว่า เพราะผมไม่คิดว่าจะสามารถเล่นเกมนี้ได้ดี แล้วตอนแรกของภาคแรกนี่ก็มันไม่มีซับไตเติลให้ฮะ คนที่รู้พอรู้อยู่ว่าช่องเรานั้น ถ้าเกิดไม่มีซับไตเติลปั๊บ ก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับ เอ่อ เด็กเป็นใบ้นะฮะ ก็คือแบบคนนั่งเอ่ยๆแบบว่า เออ จะพูดอะไรดีวะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรละ คือแบบมันไม่มีซับฮะ ผมก็ไม่สามารถแปลที่มันไม่มีซับได้ เพราะถ้าเกิดเสียงมันแบบว่า มันฟังไม่ออก ผมก็ไม่สามารถแปลให้ได้ฮะ ครับผม แต่ในเวอร์ชันนี้ ในภาค The Adventurer ฮะ มันมีซับให้ ผมก็จะมาเล่นดูฮะ ถ้าเกิดผลตอบรับของเกมนี้ดีในช่องเราก็ผมก็จะเล่นเกมเวอร์ชันเต็มให้ แต่ผมไม่รับปากนะครับว่าถ้าเกิดเวอร์ชันเต็มมาแล้วผมจะเล่นได้ให้เล่นให้จริงๆอ่ะ แต่ก็ครับผม
แต่ก็ครับ
ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากไลค์เยอะๆฮะ ผมจะได้เล่นเวอร์ชันเต็มให้ครับผม ถ้าเกิดเป็นในภาคแรกนี่ คือผมต้องพูดก่อนว่าในภาคแรกอ่ะ ตามที่ผมจำได้นะก็คือในในเวอร์ชันแรกเลยอ่ะ ตัวเรานั้นจะไปอยู่ที่หน้า ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้กล้องนี้ใช่ไหม แล้วเราจะต้องหยิบเทปโดยการเลื่อนเมาส์แล้วหยิบเทปใส่ใช่ไหม แล้วเวอร์ชันมาเรื่อยๆ สักมีเวอร์ชันหนึ่งอ่ะที่เราสามารถเดินสำรวจได้ฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมก็ไม่ได้ติดตามไปขนาดนั้น ครับผม แต่เวอร์ชันนี้รู้สึกว่าจะออกสำรวจได้อย่างนี้เลยนะ แล้วเห็นบอกว่าเหมือนเกมเนี้ยมาเกมเนี้ยจะมี secret เยอะมาก แล้วก็เราจะต้องหา secret อย่างเช่นตัวละครที่อยู่ข้างในเกม หรือในวิดีโอเทปที่เรียกว่าอแมนด้าแล้วก็วูวี่ฮะ ครับผม ก็เรามาเริ่มเลยว่ะ อ่า ใส่เทปไป นี่ อเวนเจอร์ อแมนด้า The Adventurer ฮะ ไงฉันอแมนด้า
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
และฉันวูวี่
Today we're going to make an apple pie.
วันนี้พวกเรามา เริ่มทำแอปเปิล พายกันนะ
My favorite is peach pie.
นั่น ส่วนของฉันที่ชอบที่สุดคือพีชพายอ่ะ
Today we're going to make an apple pie.
วันนี้พวกเรามา เริ่มทำแอปเปิลพาย ดีกว่า อย่างแรกพวกเรา
First, we need to cut the apples.
จะต้องตัดแอปเปิลนะ อืม
Hmm, do you know what we can use to cut the apples?
เธอรู้ไหมว่าพวกเราต้องใช้อะไร ตัดแอปเปิลน่ะ ใช่ไหมฮะ เกมจะเป็นเวอร์ชัน เกมจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่เป็นเวอร์ชัน demo ขนาด demo ผมยังรู้สึกหลอนกับไออีอแมน เอ้ยไม่ใช่ น้องอแมนด้าที่อยู่ตรงหน้าเรา ส่วนวูวี่นั้น เขาจะช่วยเรา เขาวูวี่น้องเป็นตัวดี ส่วนอแมนด้าเป็นตัวร้าย นี่ทุกคนรู้อยู่แล้วฮะ ทุกคนรู้อยู่แล้ว ผมต้องพูดอย่างนี้ป่ะ คือแบบทุกคนรู้อยู่แล้ว โอเค เราต้องใช้อะไรนะ ใช้คัตเตอร์ได้ป่ะ เออ คัตเตอร์ อ่ะ ไม่พอ ว่ะ เป็นคิวเตอร์เฉยเลยอ่ะ
We can't use that.
โอเค ช่างมันนะ ถ้างั้น knife
Good job!
โอ้โห ถือ
We can use a sharp knife.
อีกนิดนึงก็ ปาดหน้าแล้วอ่ะ
I don't think we're supposed to do that by ourselves.
ฉันไม่คิดว่าพวกเรานั้นสามารถใช้มีดได้ด้วยตัวเองนะ
It's always good to Be brave when you're by yourself.
อ่ามันมันก็ดีนะ บางทีก็ทำด้วยตัวเองอ่ะ
Look, I'm a pirate.
ฉันเป็นโจรสลัด
Ha ha!
ฮ่า
That doesn't seem safe.
นั่นมันไม่ปลอดภัย เลยนะ โอ เควูวี่
Okay, Willy, let's
มา ตัดแอปเปิลกัน
cut the apple. That was hard.
อ่า เสร็จสักทีพวกเราเกือบทำทุกอย่าง
We have almost everything we need to make our pie.
เสร็จหมดแล้วนะ
We just need some sugar.
พวกเรายัง ต้องหาน้ำตาลอีก อืม
Hmm, do you know where we keep the sugar?
เธอรู้ไหมว่าน้ำตาลอยู่ไหนน่ะ
Is it in the pantry, the refrigerator, or the sink?
อยู่ใน pantry คือนี่ฮะ pantry pantry อ๋อมันเป็นช่องเก็บของแล้วก็รู้สึกจะมีตรงนี้นะ แล้วก็ที่ freeze นะผมลองกดตรงนี้เลย
Nope, try again.
ไม่ลองเอาใหม่ อ่าผมลองกด
Don't you want to help me?
อย่าทำให้ ฉันต้องช่วยเธอนะ
So, where's the sugar?
แล้ว น้ำตาลอยู่ไหนนะ อยู่นี่ก็ได้อ่ะก็ได้
Great! Let's make a pie!
เยี่ยมมาทำพายกัน
Mmm, can you smell the apples and cinnamon?
อืมกลิ่นแอปเปิ้ลและ cinnamon อ่ะ อืม โอเค
Okay, it's time to bake a pie.
ถึงเวลาถึงเวลาอบพายแล้ว อย่างแรกนะ
First,
เดี๋ยวต้อง
preheat the oven to four hundred twenty-five.
อบในอุณหภูมิสี่ร้อย
I don't think we should be using the oven by ourselves.
ยี่สิบห้า องศาหรืออะไรสักอย่าง นะ
We should always ask a parent to help.
เราจะต้องให้ครอบครัวช่วยนะ
I'm not sure where they are right now.
ฉันไม่คิดว่าพวก เขาอ่ะ คงมาหรอก นะ
We're on our own, Willy.
พวกเราทำด้วยตัวเองเถอะบูวี่
First, preheat the oven to four hundred twenty-five degrees.
อย่าง แรกต้องอบในอุณหภูมิ สี่ร้อยยี่สิบห้าองศา หลัง จากนั้นก็ใส่แอปเปิลลง
Then, put the apples into the pie tin.
ไป ใน ที่ใส่ ในที่อบนั่นแหละ
Now, put it in the oven and bake it for forty minutes.
แล้วก็เอาไปอบ ในอุณหภูมิในเวลา สี่สิบ องศา
Our pie is ready!
พายของเราพร้อมแล้ว
I can't wait to eat it!
ฉันรอ ไม่ไหวที่จะกินมันแล้ว นะ
What's your favorite kind of pie?
แล้วพาย ของ พายสุดโปรดของเธอคืออะไร อืม รู้สึกว่าผมจำได้ว่าถ้าเกิดเราเขียนชื่อไอ้ ไอ้เจ้า ไอ้ไอ้อะไรนะ ไอ้บูวี่นี่ ไอ้บูวี่มันจะต้องทำหน้าตาแปลกๆเหมือนว่าไอชิบหายแล้วกูโดนแดกแน่ๆอะไรแบบนี้ป่ะ หรือว่าถ้าเกิดเราเขียนชนิดของสัตว์ที่มันกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ มันก็จะทำหน้าแปลกๆเหมือนกันฮะ โอเค เราจะเขียนอะไรดี เพราะถ้าเกิดเราเขียนปกติทุกคนมันก็จะบอกว่าน่าอร่อยจังเลยอ่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ โอเคงั้นเราเขียนไปว่าบูลี่อ่ะ ได้ไหมอ้าวไม่ได้ เอาเขียนชื่อมันไม่ได้อ่ะอะไร เอ้ยอันนี้มัน
Mmm, that sounds delicious.
<gasps> นั่นฟังอร่อยมากเลยนะ อืมใช่ไหมล่ะแดกบูวี่ โอเคฮะตกแล้ว ตรงไปแล้ว แล้วข้างหลังแม่งก็มาเปลี่ยนให้ ให้เราไปอบพาย แล้วมีเนื้อ มีเนื้อแกะไหม เนื้อแกะ เออ เนื้อแกะ ไม่มี มีแต่ผักอะไรวะ มีผัก มีอะไรอย่างงี้แม่งไม่มีสับปะรดอ่ะ ผมว่าพายสับปะรดอร่อยนะ มีใครชอบกินพายสับปะรดไหมโอเค โอเค ผมจะตามเกมก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มสำรวจห้อง อืม บูวี่มันชอบไงผมอบนี้ก่อนเลย รู้สึก What the fuck อุ้ยดีดมาอย่างนี้เลยอ่ะโอ้แย่ว่ะ โอ้ยแป๊บนึงนะวางก่อน แสดงว่าเราจำเป็นต้องอบแอปเปิล วางดีๆดิ อ่ะฮะ แล้วก็ไปอบมันบอกว่าอบในอุณหภูมิในเวลาสี่สิบนาที อุณหภูมิคือสี่ร้อยยี่สิบห้าองศา อ่ะ เรียบร้อยอบมาได้เทปนี่กูแดกเทปแทนพายใช่ไหมเนี่ย มันกรุบกรอบเหลือเกินเทปทุกคนลองกินได้นะไปลองกินเทปได้ฮะเทปมันจะกรอบๆแล้วก็รู้สึกมันๆหน่อยฮะ เฮ้ย เสียงอะไรวะบางคนรู้แล้วฮะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมยังไม่รู้ฮะ ถ้าเกิดมันมีความลับผมก็อยากรู้ว่า อันนี้ in the kitchen ใช่ไหม มันเป็นเทปที่เขียน in the kitchen ก็คือในห้องครัวใช่ไหม ส่วนในนี้ก็ in the kitchen เหมือนกันเพราะมันมีตัว E กับตัว N อยู่ด้านหลังฮะเหมือนกัน โอเคแสดงว่า เทปมันเหมือนกันสินะ ไม่เหมือนดิไม่งั้นมันคงไม่ขีดค่าเมื่อกี้หรอก เอานิ่งเลยอ่ะอ่ะช็อตช็อตอ่ะอ่ะ ไงฉันอแมนด้า
Hi, I'm Amanda.
ฉันฉันบูวี่
We're at a petting zoo.
เวลาอยู่ที่สวนสัตว์อะไรสักอย่างอ่ะเขาเจ็บ นั่นไม่ปลอดภัยเลยนะ บูบูลี่เอ้ยกูชิบหายละ ชิบหายละ พวกเราไม่มีเวลามากแล้ว
Good job.
ทำงานได้ดี อบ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 เป็นกบละร้องอบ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 โอเคแมนด้าขอบคุณที่ร้องอบอบใส่ มาละฮะ เฮ้ย มันยื่นมือมาฮะ แล้วกำลังมาด้วย <coughs> เกมนี้กำลังมาฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นก็กด whitelist ใน Steam ไว้ให้เฮ้ยไว้ได้ฮะ เฮ้ยแป๊บนึงนะ มันมี อ๋อกด replay อย่างนี้ได้เลยเว้ยโอเคเมื่อกี้ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นฮะผมก็เออผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือมันมีตัวอแมนด้าที่แม่งแปลงร่างกลายเป็นปีศาจอะไรสักอย่างที่แม่งพัง ตรงนี้ขึ้นมาและเอื้อมมาจะคว้าเราครับผมทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอเคเรามาเริ่มสำรวจห้องนี้มาผมรู้สึกว่าภายในเทปหนึ่งอ่ะ มันจะมีนั่นนะ เหมือนมันจะมีรหัสนะ ตรงตู้ ตู้เย็น
Hi, I'm Amanda.
น่ะตรงข้างล่างเมนูฮะ
Good job. We can use a sharp knife.
Uh, I don't think we're supposed to do that by ourselves.
ตรงเมื่อกี้ฮะผม ถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้วผมไม่รู้ว่า
Always safe to do work by yourself.
ไอ้ไอ้อะไรนะผมไม่รู้ว่ารหัสเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ได้จริงไหมนะ
Let's
พอว่ารู้จักรหัสมาแล้วอ่ะมันเหมือนเป็นลูกเต่าที่
We have almost everything we need.
เป็นหน้าอะไรสักอย่างเนะฮะแต่ก็
Just sugar.
เหมือนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่แบบมีขีด ขีดค่าๆอะไรสักอย่างนะเหมือนเป็นรหัสอะไรสักอย่างอะ
You know
ผมไม่คิดว่ามันเป็นรหัสมอสนะเตาอบแล้วอบในอุณหภูมิสี่สิบองศาเอ้ยสี่สิบนาทีสิ
I can't wait to
สี่ สิบองศาหาแล้ววะ
What's your favorite kind of pie?
เมื่อ ไหร่มันจะ เดี๋ยวพายที่เปิดปากของเธอ มัตตอน หุ้ย
Mm, that sounds delicious.
มัตตอน มัตตอนคืออะไรอ่ะ มัตตอนน่ะมันคือเนื้อแกะฮะแต่ว่ามัตตอนน่ะ มันเหมือนเป็น เป็นคำใช้อีกเรียกชื่อหนึ่งของเนื้อแกะฮะ มัตตอน มัตตอนเนี่ยนะ ความรู้ใหม่เลยนะ ผมเพิ่งรู้นะว่ามัตตอนคืออะไรอ่ะ ตอนนี้เราจะต้องให้อบนะแต่ว่าผมยังไม่อบแล้วกันผมจะเริ่มมาสำรวจเพราะในห้องนี้มันมีลูกเล่นอะไรเต็มไปหมดอย่างเช่น เวลาตรงนี้ฮะที่ถูกเขียนไว้ถูกขีดไว้อยู่ที่เอ้ย ถูกจุดไว้อยู่ที่ตีสามสี่สิบห้า <coughs> แล้วคือเราเอาอบพายแล้วก็ดูคลิปพายตอนตีสามสี่สิบห้าเลยนะย่อไปเลยว่ะ A B C D E F G อืมมีอะไรเต็มไปหมดเลยฮะในห้องนี้ อันนี้เก็บได้ฮะ เป็นกระถางดอกไม้ อันนี้ก็กดได้เหมือนกัน รู้สึกเหมือนจะเป็น นาฬิกา เหมือนเป็นนาฬิกาเด็กเล่นฮะแต่ใช่เปล่าผมไม่รู้อ่ะ แล้วก็มีชีทที่กดอะไรไม่ได้แล้วก็ มีหน้าของอแมนด้าฮะ signature ของเกมนี้ แล้วก็นาฬิกาที่ถูก ตีไว้อยู่เข็มสั้นที่ตีสามและเลขเก้าคือน่าจะเป็นสี่สิบห้าฮะ แล้วโลกพายตอนดึกขนาดนี้แม่ไม่ตีเหรอแม่ไปไหน เอียแมนด้ามันก็เพิ่งบอกไปว่า
I'm not sure where they are right now.
ฉันไม่คิดว่าครอบครัวของฉัน จะมาทำหรอกนะ ผมว่าอแมนด้าแม่งแดกครอบครัวไปเลยตัวเองไปแล้วฮะ ผมคิดว่าอแมนด้านี่ไม่ต้องอยู่กับยุ่งกับลัทธิซาตานหรือสักอย่างแน่ๆเลย อืม กดอะไรไม่ได้นะผมไม่รู้รหัสต้องเอามาจากไหนนะนี่เป็นเวอร์ชัน demo แล้วผมไม่ผมไม่รู้ว่าเวอร์ชัน demo มันจะมีอะไรซ่อนอีกอยู่ไว้ในเกมนี้นะ เอ๊ะ เลขเก้าหาย จากแปดแล้วเป็นสิบเลยฮะ เลขเก้าไม่มี ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่มีเลขเก้าอ่ะ ทำไมถึงไม่มีเลขเก้าวะทำไมมันถึงไปอยู่ในช่วง สามทุ่มไม่ได้สี่ทุ่ม ทำไมวะ ฟ้าผ่าฮะ ไม่น่ามีอะไรเกี่ยวหรอกมั้ง แต่เลขเก้าไม่มีนะสิ่งที่ผมคิดอยู่ว่าทำไมถึงเลขสิ่งที่ผมคิดอยู่ทำไมถึงมันไม่มีทำไมมันถึงไม่มีเลขเก้า อันนี้ไม่มีเข็มสั้น ในการนี้ไม่มีเข็มสั้นนะ ไม่ได้แล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันเป็นหน้าบึ้งวะ มันเกี่ยววะผมไม่รู้วะ เรียบร้อยเปรี้ยวออกมาเรียบร้อย ไม่เกี่ยวหรอกมั้งผมจะคิดเองนะฮะ แต่เนี่ยมันมันมาเป็นหน้าบึ้งวะ นี่มันเป็นแอปเปิลของเล่นนี่ว่ะนี่มันเป็นผลไม้ของเล่นฮะ เฮ้ย ได้ฮะ ผมใส่ ผมใส่พีชแล้วก็กล้วยแล้วก็ แอปเปิลลงไป อบทั้งสามอัน ก็ได้เหมือนกันเป็นเทปเดิมเปล่าเพราะว่าขีดก็เหมือนกันเลยนะ อ่ะฮะ ช้อนเหมือนกัน
Hi, I'm Amanda.
เปิดเหมือนกัน
And I'm
We're at a petting zoo.
ก็เหมือนเดิม
That doesn't seem
นั่นไม่ปลอดภัยเลยนะ บูลลี่ไม่นะบูล ลี่กำลังโดนแดดพวกเราไม่มีเวลามากแล้ว
We don't have much time.
Good job.
ทำงานได้ดี เหมือนเดิมฮะ มาแล้วอแมนด้า กายล่าง อืม ผมไม่คิดว่ามันจะมี secret มันมี secret แหละแต่ว่า ผมไม่รู้จะหาที่ ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะ ผมว่า ผมก็ไม่รู้จะหา secret ยังไงแล้วเพราะว่า ในห้องก็น่าจะผมน่าจะเดินทั่วแล้วล่ะ ครับ ก็ <coughs> ส่วนเกมนี้ก็ มันยังไม่จบแหละเพราะมันยังมี secret ที่ยังอยู่อีกมากมาย รวมถึงตัวเกมนี้ก็ยังเป็นช่วง demo อีกถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้อย่าสนับสนุนช่องนี้ไปเรื่อยๆมีตังกินข้าวหรือว่าทำหลายๆอย่างฮะก็ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากกดกระดิ่งฮะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไป ตอนเวลาลงคลิปก็จะได้เห็นคลิปของผมและจะได้กดเข้ามาดูอย่างว่องไว แล้วก็ ครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้และอยากให้ผมทำต่อกับเกมนี้ หรืออยากให้ผมกลับไปเล่นเวอร์ชันเก่าๆก่อนก็ครับผมคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ผมจะกลับไปเล่นให้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะเปลี่ยนใจให้วูวี่ด้วยรู้สึกวูวี่ไม่น่ารอดครับผมไม่ว่าเวอร์ชันไหนก็ดูจากไม่น่ารอดทุกเวอร์ชันเลย